ดอกไม้ป่า สวย สวยเนาะ สวยสวย ดูว่าสวยงามมาก ดอกไม้ป่า งาม ข้างบนก็สวย อันนี้มันเป็นใบมันเด้อ อันนี้จะเป็นดอกมัน นี่ อันนี้จะดอกเขานี่ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ จะมีเกสรเยอะเลย อันนี้ใบอ่อน เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกหนึ่งรอบ นี่จ้ะ สวยมาก ต้นอะไรหึ คืองามแท้ อยู่ในป่าเด้นี่ ป่าเห็ด งามไหมล่ะ เอาให้ดูดอกอีกทีหนึ่ง อันนี้ดอก ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ ดอกเขาจะเป็นแบบเหมือนเกสรน่ะ แต่ว่าใบจะงาม งามงาม สวย สวยจริงๆ